Jaoying Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าข้อความที่เขาฝากมาบอกนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ โดยมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 2 กองนะคะ กองแรกนะคะ กองที่ 1 กองที่2นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 เดี๋ยวเราไปดูว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ สำหรับกองแรกนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่า ที่เขาเคยรักคุณนะคะ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะคะ ที่เขาเงียบไปเนี่ย เพราะว่าเขาได้กลับไปทบทวนเรื่องราวต่างๆแล้วนะคะ แล้วก็เขากำลังจะติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าเขาลืมคุณไม่ได้ เขาอยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณตลอดไปค่ะ ค่ะสำหรับกองที่2นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าที่รักนะคะ เขายังรักคุณเหมือนเดิมนะคะ เขาขอโทษนะคะ เขารู้สึกผิดที่ได้ทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาอยากจะขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ให้กลับมาคืนดีกันได้ไหมนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ เขายินดีจะจ่ายทุกอย่างที่คุณอยากจะได้นะคะ เขาเป็นสายเปย์ตัวยงนะคะ ถ้าเขาไม่เคยให้อะไรคุณเลยนะคะ รอบนี้เขากลับมาเพื่อที่จะมาให้อะไรที่ก็ตามที่คุณต้องการนะคะ อันนี้ก็เป็น Pick a Card สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ